ข้างนู้นติดไหม โอเค เปิดไฟฉุกเฉิน ปิดไฟฉุกเฉิน พอปิดไฟปิดไฟฉุกเฉินมันก็จะเป็น daylight นะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน ปิดไฟฉุกเฉิน โอเคดับเครื่องเดี๋ยวลองไฟ welcome นี่ก็เป็นไฟ welcome ก็จะติดตอนที่เราปลดล็อกประตูพร้อมกับไฟ ไฟนี้นะครับ กดล็อกดิ
ทีนี้มันมันมันจะติด
อ่าถ้าปลดล็อกมันก็จะดับปลดล็อกปลดล็อกอีกทีนี้ มันก็จะติดพร้อมกัน โอเค ครบ